อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังกโรมิ ธัมมังอาราธนานังกโรมิ นังกโรมิ นะโมโพธิสัตโตอากันติมายะอิติภะคะวา นะโมโพธิสัตโตอากันติมายะอิติภะคะวา นะโมโพธิสัตโตอากันติมายะ นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวารีจมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวารีจมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สิสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวารีจมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโท อาหังวันทามิคาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สิสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวารีจมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโท อาหังวันทามิคาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สิสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวารีจมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโท อาหังวันทามิคาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สิสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวารีจมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโท อาหังวันทามิคาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สิสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวารีจมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิคาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวารีจมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิคาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อหังนิทุโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร อหังอัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาก อหังอนีโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด